ไหว้พ่อรอห้าก็เชิญนะครับสนุกและสำหรับกองวัตถุมงคลขุนนนท์พระเครื่องของทางวัดนี่เอาไปดูไปชมกันได้นะครับไปดูไปชมกันได้นะขุนนนท์พระเครื่องอะไรเรามองทำไมเราลงได้ก็ลงลงไม่ได้ก็ลงลงเลยลงกระหม่อมเลยก้มมามากก็ลงกระหม่อมเงยหน้าก็เจอหน้าลงหน้าไหนไป นั่นนั่นแล้วจะให้โคตกบอกอย่างเดียวโอ้โห เอาต่อแถวเข้าไปต่อแถวเข้าไปลงนะนี่ลงให้ดีท้ายแถวท่องไว้สองทางคาถาพิเศษเดี๋ยวถึงท่องไว้ สองทางเดี๋ยวถึงท่องเอาไว้นะครับท่องเอาไว้เดี๋ยวถึงนะเอาต่อแถวคิดนิดนึงคิดนิดนึงขอบคุณท่านที่เปิดทางเดิน นั่นเอาสาธุนะทำบุญเท่าไหร่ก็ใส่ขันเข้าไปนะ นั่นสุขีนังวัตเมธานัง มีกระตุ้งกระทังก็ใส่ขันทองไว้ติดพระป่าเอาสาธุจ้ะอนุโมทนาด่วนอยู่ด้านหลังโน่นนะอยู่ด้านหลังครับเตรียมไว้เลยอธิษฐานไว้เลยมารอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ฮะ โอ้ยมึงไม่ได้ก็รอก่อนนะไปอยู่ไปนู่นไปคุยกับนู่นไป ผมก็หาไม่เจอแล้วกันปวดหัวไปหมด ใช่ไหม ใช่นะ เดี๋ยว ถ่ายเอาถ่ายรูปไว้ก่อน ถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรูปไว้ก่อน นั่นถือกุญแจโชว์อ่ะเอาไป นะนี่ต้องบอกเลยนะมาเจออะไรตรงไหนมั่งนะครับนะ เนี่ยไอเราขออภัยไว้ด้วยแล้วกันเอาต่อแถวเข้ามานะต่อแถวเข้ามานะครับต่อแถวเข้ามานะต่อแถวเข้ามานะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลได้ต่อแถวไว้ต่อแถวไว้นะครับต่อแถวไว้ อนุโมทนาสาธุเนาะอนุโมทนาสาธุนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลกันเมื่อกี้ไปถึงไหนแล้วลืมเลยนะฮะอ๋อ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะตะป้อม <laughs> ลืม รวมบุญกันได้นะครับต่อแถวไว้นะครับต่อแถวไว้ มาถึงทางด้านกองการกุศลของเรานี่นะไม่ว่าจะเป็น แลกได้นะครับเอาแบงค์มาแลกได้ มาแลกเหรียญไปโยนเหรียญกันนะฮะเรียนเชิญเอาท่านไม่มี นะมีแบงค์ใหญ่ยังไม่มีแบงค์ปีกก็ไปแลกได้ที่แผนกแลกแบงค์ได้เลยนะครับแลกสตางค์ได้เลยนะเอาไปคุณอนุโมทนาเนาะ ช่วยกันนะครับขอบคุณมากนะเอาใครยังไม่ไปไหว้เสด็จพ่อรอห้าแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเชิญได้เลยเอาขอทางรถออกหน่อยเร็ว ขอทางรถออก100 บาทนะครับมีไม่เยอะมีไม่เยอะนะมีไม่เยอะนะครับเชิญได้นะครับหรือต้องการ รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณก็เชิญได้เลยสอบถามดูได้นะรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ไปสอบถามได้เลยครับ เอาลุงทวนแก้วเกตอยู่ตรงไหน ลูกพออยู่หน้าอุโบสถมาด่วนเลย ลุงทวนแก้วเกตอยู่ตรงไหนครับ ลูกรออยู่หน้าอุโบสถนะ นั่น
สงสัย
สาธุ อนุโมทนา
รางวัลใหญ่เรายังอยู่
เป็นแถวมาเป็นแถวมา
ลงเมื่อกี้ก็ออก
ต่อแถวไว้ต่อแถวไว้จะทำบุญเท่าไหร่รับไว้เลยฐานเอานะ เอาเชิญจ้าเชิญจ้า อนุโมทนาสาธุนะ คิดอะไรก็สมความปรารถนาลงนะฟรี เงยหน้าไว้เงยหน้า